สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกลับมาพบกับยิ้มหวานและรายการลึงบ้าน by JAssetManagement EP นี้มาอยู่ที่จังหวัดระยอง พามาชมบ้านทาวน์โฮมในโครงการเดอะมิกกันค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง เป็นโครงการศักยภาพทำเลดีเลยนะคะ อยู่รายล้อมไปด้วยแหล่งอำนวยความสะดวกครบครันไม่ว่าจะเป็นเทสโก้โลตัสตลาดนิคมพัฒนา โรงเรียนนิคมสร้างตัวเอง มหาวิทยาลัย พระจอมเกล้าพระนครเหนือวิทยาเขตระยองค่ะ อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลมาบยางพร และยังมีร้านค้าร้านสะดวกซื้อรายล้อมรวมถึงตัวโครงการเองค่ะ ก็ยังมีร้านค้าร้านอาหารอยู่ด้านในด้วยนะคะด้านในโครงการมีระบบดูแลความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่รปภ มีพื้นที่ส่วนกลางสวนสาธารณะสนามเด็กเล่นลานกีฬาอเนกประสงค์ และอุปกรณ์ออกกำลังกายค่ะ มีถนนเส้นเมนหลักขนาดใหญ่ ในส่วนของตัวบ้านจะเป็นยังไงนั้น ตามยิ้มไปชมกันเลยค่ะ ตามมาเลย ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมกับบ้านเลขที่ 349/197 ค่ะ บ้านหลังนี้เป็นทาวน์โฮม 2 ชั้น มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ พื้นที่ 23.2 ตารางวา ด้านหน้าสามารถจอดรถได้ 1-2 คัน และทำเลดีเลยล่ะค่ะ พอด้านหน้าของตัวบ้านเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับพื้นที่ส่วนกลาง ได้บรรยากาศที่ร่มรื่นมากๆ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อเลยตามมาเลยค่ะ เดินเข้ามาในบ้านนะคะจะพบกับห้องโถงขนาดกว้างลึกไปจนถึงด้านหลังของตัวบ้านเลยละค่ะ และสำหรับบ้านหลังนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถจัดสรรแต่ละห้องได้อย่างเป็นสัดส่วน พื้นที่แรกนะคะใช้ทำเป็นห้องนั่งเล่นและก็มุมรับแขกได้ดีเลยค่ะ มีพื้นที่ขนาดกว้าง วางโซฟาโต๊ะกลางชั้นวางทีวี หรือจะเป็นตู้โชว์ของก็ได้ และสำหรับนะคะท่านไหนที่อยากจะเก็บของนะคะ หรือว่าเก็บอุปกรณ์เข้าของเครื่องใช้ต่างๆ เรามีห้องใต้บันไดด้วยล่ะค่ะ ขนาดใหญ่เลย บริเวณชั้น 1 มี 1 ห้องน้ำใช้ร่วมกันนะคะ สามารถอาบน้ำที่บริเวณชั้น 1 ได้ มีการแยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้ง และสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ พื้นที่บริเวณถัดมานะคะ ด้านในของตัวบ้านเนี่ยเราจะมีการ built-in เป็นโซนครัวไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งตัวเคาน์เตอร์ top ซิงค์ล้างจาน และมีตู้เก็บของนะคะแบบติดผนังให้ด้วยสำหรับนะคะท่านไหนชอบในการทำอาหาร ไม่ต้องกังวลในเรื่องของกลิ่นนะ สามารถที่จะเปิดนะคะเป็นหน้าต่างกระจกบานสไลด์ค่ะ ระบายกลิ่นออกไปด้านนอกนะคะ และพื้นที่บริเวณโซนครัวเองยังมีขนาดกว้าง วางโต๊ะรับประทานอาหารได้ด้วยถึงขนาดใหญ่เลยล่ะค่ะ 4 ท่านถึง 6 ท่านสบายๆเลย บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะเราได้ต่อเติมพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะทั้งพื้นและก็หลังคาค่ะเพิ่มเติมพื้นที่ในประโยชน์ใช้สอยนะคะให้กับทุกท่านใช้เป็นพื้นที่ซักล้างตากผ้าได้ค่ะและมีการ built-in นะคะเป็นเคาน์เตอร์ครัวและซิงค์ล้างจานให้ด้วยล่ะค่ะ ยิ้มจะพาไปดูที่บริเวณชั้น 2 กันต่อตามมาเลย บริเวณชั้น 2 เนี่ยมีทั้งหมด 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำด้วยกันนะคะ ห้องนอนแรก Master Bedroom จะอยู่ด้านหน้าของตัวบ้าน มีพื้นที่ขนาดกว้างเต็มบริเวณด้านหน้าเลยแหละค่ะ สามารถวางเตียง 5-6 ฟุต King Size เพิ่มเฟอร์นิเจอร์ในแบบที่คุณชื่นชอบได้เลยนะคะ จะเป็นการ built-in เฟอร์นิเจอร์หรือจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยก็ได้ค่ะ เพิ่มตู้เสื้อผ้าและก็โต๊ะเครื่องแป้งเข้ามาได้เลย และความพิเศษของห้องนี้นั่นก็คือเขามีหน้าต่างนะคะ อยู่รอบๆของตัวห้องค่ะ คุณจะได้ชมวิวสวยๆกับพื้นที่ส่วนกลางหรือว่าสวนที่อยู่บริเวณด้านหน้าด้วย และยังเปิดรับแสงจากธรรมชาติช่วยประหยัดไฟได้ดีเลยล่ะค่ะ และห้องถัดมากับห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 ค่ะ ทั้ง 2 ห้องมีขนาดใกล้เคียงกันอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ สามารถวางเตียงนะคะ ขนาด 5 ฟุตนะคะ ได้แบบสบายๆ หรือใครที่อยากจะเพิ่มพื้นที่นะคะ ให้เหลือกว้างๆ ก็สามารถวางเตียง 3.5 ฟุตนะคะสำหรับนะคะห้องนอนเด็กค่ะ ก็ได้เช่นกันค่ะ เพิ่มตู้เสื้อผ้าและกระโต๊ะเครื่องแป้งเข้ามาได้เลย หรือบ้านไหนที่สมาชิกไม่เยอะทำเป็น 1 ห้องทำงานทำเป็น 1 ห้องพระก็ได้ค่ะ ทั้ง 2 ห้องนี้มีหน้าต่างกระจกบานสไลด์ เปิดรับลมบริเวณด้านหลังของตัวห้องได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ บริเวณชั้น 2 จะมี 1 ห้องน้ำใช้ร่วมกันค่ะ มีการแยกโซนเปียกและก็โซนแห้ง รวมถึงสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านเดอะมิกซ์สะพานสีมาบยางพร เริ่มต้นที่ฝั่งตรงข้ามโลตัสบ่อวินขับตามทางไปบนถนนมาบยางพรปลวกแดงประมาณ 9.5 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้าย เข้าถนนมาบยางพร 20 ขับไปอีก 140 เมตร จุดหมาย จะอยู่ทางขวามือ
สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนค่ะที่สนใจอยากเป็นเจ้าของบ้านสวยหลังนี้ในโครงการ The Mix ค่ะ ติดต่อหาเราได้เลยผ่านทางช่องทาง Facebook JAssetManagement YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by JAssetManagement TikTok แจมอยากมีบ้าน หรือแอปพลิเคชันบ้านๆค่ะ ที่เรารวบรวมทรัพย์นะคะไว้กว่า 2,000 รายการดาวน์โหลดได้แล้วทั้งระบบ Android และ iOS ค่ะ นอกจากนี้แล้วยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันทั้งในกรุงเทพและก็ต่างจังหวัดอีกหลายที่เลย ใครมีทำเลในดวงใจอย่าลืมนะคะ พิมพ์มาบอกยิ้มและทีมงานด้านล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ เราจะทำการคัดทรัพย์สวยๆ และพาคุณผู้ชมไปชมใน EP ถัดไปสำหรับ EP นี้หมดเวลาลงแล้วขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ